สวัสดีครับผม ฟาร์มหนูพุกยักษ์เชียงรายครับ อ่าวันนี้ก็ ปรับปรุงฟาร์มกันต่อครับนะครับ
ลอง
ปรับปรุงหนูคอนโดรุ่นเก่านะครับ รวมทั้ง อ่ายินดีต้อนรับพี่ชาย มาดูงานนะครับ ศึกษาเรียนรู้ดูงาน การเลี้ยงหนู
ครับ
พอกี่ครับแล้ว
ขายเป็นอาชีพเสริมนะครับนะครับผม แล้วก็ผมจะแจกพ่อแม่พันธุ์ หนูให้ไปทดลองเลี้ยงนะครับ เพราะว่าพี่เขาตกงานอยู่นะครับติด โควิดนะครับ ขายของอะไรไม่ได้นะครับ อยู่ชลบุรีนะครับติดต่อมานะครับผม
บ้านกว้างสบายครับ
ก็แบ่งปันกันครับนะครับ
บ้านเลย
เออ
ผมเนาะ
บ้านบ้านลุงห้าสี่ก็
ก็มาศึกษาดูงานวิธีการเลี้ยงหนูในรูปแบบต่างๆนะครับผม
แบบประหยัดประหยัด
นะครับ ก็ให้มาดูเป็นแนวทางครับว่าเออ
อะไรเพื่อนจะซื้อ
เลี้ยงแบบไหนได้บ้าง แบบบ่อแบบวงแบบอะไรเงี้ยครับนะครับผม
รวม ขาย
นะครับ เป็นห้องคงห้องขุน อันนี้ตัวเมียครับ ตัวเมียสองเดือนพวกนี้นะ
นี่
ครับ เปิดดูได้ครับ
ลอง
แยกเป็นรุ่นเป็นรุ่นไว้ครับผม
อืม
นะครับ เป็นห้องเป็นห้องไว้ ง่าย นี่ก็มาดูงานครับผมครับ
เขาจะพองอว่าเพจมันนี่ประมาณสักกี่เดือน
ก็แบบอ่าที่จริงมันดูได้แต่แต่สังเกตก็ได้ครับ
ครับ เออดูตั้งแต่เกิดน่าจะดูง่ายกว่า
ครับดูเกิดเกิดตัวผู้ไอ้ตัวแม่รู้สึกว่ามันจะมีจุดดำๆอย่างเงี้ยเออตัวผู้มันจะเป็นจุดดำๆ ที่ก้นมันนั่นนะครับ
อืม
แต่ถ้าดูเพศง่ายสุดก็ประมาณสองเดือนขึ้นไป อวัยวะเพศมันจะดูชัดครับผมครับผม ดูบ่ยากครับผม มาศึกษาดูงานนะครับยินดีต้อนรับนะครับยินดีให้คำแนะนำทุกท่านนะครับ ที่มาดูงานนะครับครับผม ไม่ซื้อไม่ว่ากันครับมาดูงานที่ที่ฟาร์มได้ฟรีนะครับผมนะครับ ก็คนก็สั่งจองพ่อแม่พันธุ์ก็เยอะครับแต่ต้น สิ้นเดือนนี้ต้นเดือนนี้ก็ส่งไปหลายจังหวัดนะครับผมนะครับ พี่น้องฝั่งลาวก็ติดต่อมาเหมือนกันนะครับ แต่ว่า บางคนก็ อ่า
ไม่ขาย
จัดส่งไม่ได้นะครับนะครับ
จะอาหารหมูก็ได้
นะครับ
แต่ก็รอบนี้อาหารหมู
อันนั้นแยกคนเดียวครับ
นะ
ครับอันนั้นคนเดียว
อ๋อ
ครับโปรตีนนี่หนักกว่าครับ
อ๋อนี่นี่นะ
สามารถเราสามารถเพิ่มโปรตีนเพิ่มอย่างใดกัน นี่ผมกำลังให้คนงานอัดวุฒตากวุฒ
จะจะยาเนี่ยครับ
ฮะหญ้านี่คือเสริมครับ
เสริม
ครับ
เสริมหลายอย่างเนาะ
ครับ ใส่กากถั่วเหลืองใส่ฮัมออนใส่ข้าวโพดใส่อะไรนะครับวิตามิน
ใจที่อย่างปันนี่เนาะ
ครับเครื่องอัดเม็ดครับผม
เขาตากแห้งก็อบ
อ่าเครื่องมันจะมีอบแห้ง
เนี่ยขายเนี่ยขายด้วยแหละ
อ่าอบ ส่วนมากไม่ได้ขายเอาไว้ใจนะครับ <laughs> เออไว้ใจครับ
นึก นึกว่าแจกลูกค้าที่เป็นชื่อ
ครับ บางคนก็แบ่งเขาซื้อคนบางคนก็ซื้อเพื่อไก่ของขายโลสามบาทนะครับ
อ๋อ
ครับ โปรตีนมันประมาณ
ผมไม่ใช่ ยัง
สาวสาวปลายไปแล้วอยู่เหมือนกันนะ
ยังไข่ตีเนาะ
เออ
ครับ ใส่อาร์เจนตีมันไงเว้ยๆอะ
อืม
<laughs>
เพราะอันเดี๋ยวผมเอาซื้อไปตัวสัก
ได้ครับ
เอาไปสักโลหนึ่ง
ครับครับได้ได้
แล้วมันเวลาเขาสำแรกนี่มันจะมีมันหนักขนาดนี้
บ่ค่อยนักเท่าใดครับ ครับผมครับ
แต่ถ้ากินอาหารหมูได้แน่นอนครับ
ครับอาหารหมูนี่มันแน่นอนแต่มัน
ก่อน
มันแน่นอน
แพงเด้อ
ก่อนจะเอาหนูปลามาเลี้ยง
ครับ
น้อยๆหนูพวกเนี่ยเขาเลี้ยงเขาเขาอย่างมันให้มันว่ะ
ครับ
เอ้ยเขาเปียกเนี่ย
ครับข้าวเปลือกข้าวโพดนี่นะครับกินนักครับผม
อ๋อ
ก็ฝากติดตามฟาร์มหนูพุกยักษ์เชียงรายไว้ด้วยนะครับผมนะครับผม ครับคลิปนี้ก็จบเพียงนี้สวัสดีครับ